ผู้กำกับภาพยนตร์พี่อุ๋ย นนทรีย์ นิมิบุตรร่วมมือ นะฮะแล้วก็ คุณป๊อก-ปิยธิดานะครับมิตรธีรโรจน์ครับ รวมถึงคุณปีเตอร์-นพชัย ชัยนาม บอกแล้วไม่ได้มีแค่คู่เต้ยกับเจมอย่างเดียวนะครับ อีกหนึ่งคู่ที่จะ เรียกน้ำตาของทุกคนเชื่อว่าพี่ป๊อกเป็นนักแสดงคุณภาพหนึ่งคนที่คุณจะต้องร้องไห้ในภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนนะครับ เอาละครับตอนนี้นะพี่อุ๋ยขึ้นมาแล้วเชิญขึ้นบนเวทีเลยครับ และแน่นอนครับคู่ขวัญนะคู่ใหม่ ที่จะสร้างความรักให้อบอุ่นในช่วงวาเลนไทน์นี้ ต้อนรับให้กับซุปเปอร์ซุปเปอร์สตาร์ทั้งสองคนนะฮะน้องเต้ย-จรินทร์พร จุนเกียรติครับผม และ เจมส์-จิรายุ ตั้งสวัสดิ์ ไม่รู้ว่าจะมาพร้อมกับไมค์สองตัวนะฮะแล้วร้องมาในเวอร์ชันของพวกเขาทั้งสองคนหรือเปล่าอยากเห็นมาก แต่น้องเต้ยบอกว่าใจยังไม่กล้าพอ ถ้าอยากฟังเดี๋ยวต้องบิวน้องเต้ยให้ด้วยเสียงกรี๊ดดังๆบนเวทีนะฮะ เจมส์เต้ยเจมส์เต้ยเจมส์เต้ย โอ้โหอ่ะเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะรักในรูปแบบไหนนะครับผมคราวนี้ถามพระเอกเจมส์ของเราบ้างดีกว่า นี่
ครับ
โอ้โห แสดงว่าตอบดีมากๆยังไม่ได้ตอบกันรอก่อนรอก็ตอบกันสิ โอ้โหนี่แค่
มากๆครับผม
หายใจยังกรี๊ดขนาดนี้ อ่ะไม่งั้นตอนนี้ถามเจมส์แล้วกันนะฮะตั้งแต่ตัดสินใจเล่นเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จตัดต่อเสร็จวันนี้ทุกคนจะได้ดูและพร้อมๆกันกับเราด้วยเหมือนกันพรีเมียร์ครั้งแรกรู้สึกยังไงบอกทุกคนเลย
จริงๆแล้วก่อนอื่นที่ผมต้องพูดกับหนังเรื่องนี้นะครับผมว่าผมเป็นบุญมากที่ได้มาเล่นหนังเรื่องนี้ครับเพราะว่ามันเป็นหนังมันเป็นหนังรักที่ผมว่าเป็นหนังรักที่หนังรักหนังรักจริงๆครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยวันนี้ได้ดูแล้วนะฮะทุกคนหนังรักจริงๆแต่ว่ามันรู้สึกว่าก็ให้มุมมองความรักในหลากหลายรูปแบบเหมือนกันในภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะแล้วก็เป็นรักที่เขาบอกว่าอาจจะเกิดคู่ขวัญคู่ใหม่หรือคู่จิ้นเนี่ย จิ้นแทนจูนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ อ่ะเต้ยตอบก็ได้
อะไรนะคะ
จิ้นแทนจูน
จิ้นอ๋อแทนกับโจน
ใช่ ใช่ฮะไม่ใช่แทนจูนเป็นคนเกาหลีจิ้นแทนจูน
ค่ะ <laughs> ไม่ใช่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 
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะจิ้นจิ้นของแทนกับจูนอ่ะเออครับผม
ค่ะ ก็ จิ้นจริงๆใช่ป่ะคะก็ดีก็ดีใจค่ะ
จะเกิดขึ้นไหม
ก็อยากให้เข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็รู้สึกอินไปกับเอ่อตัวละครของพวกเรานะคะ กับแทนกับจูนแล้วก็รวมไปถึงพี่ป๊อกแล้วก็พี่ปีเตอร์ด้วยค่ะ ก็จะมีเป็นคู่ๆในเรื่องนี้ก็ก็ดีใจค่ะ
นี่แล้วเขาบอกว่าเต้ยเนี่ยแบบรักในบทบาทของตัวจูนมาก
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงในการที่สวมบทบาทแล้วแล้วได้พัฒนาการกับการแสดงยังไงบ้างเรื่องนี้ครับ
ก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่อ่านบทนะคะได้อ่านในในฐานะที่แบบเป็นคนที่อยากรู้เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้อ่านในฐานะที่เป็นจูนะคะแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนเราค่อยๆตามตัวละครทุกตัวไปแล้วมันก็รู้สึกแบบอิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราได้เริ่มทำจริงๆปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแบบมัน เขาเรียกว่าอะไรอะคะมัน
จะร้องจะร้อง
อะไรนะไม่ได้จะร้อง
ฮะ
มันแบบว่ามันมันเหมือนเราถูกดึงเข้าไปในบทนั้นเองด้วยอะค่ะแล้วก็มันมีเวิร์กช็อปกับพี่ๆมีเวิร์กช็อปกับครูหลีเจินด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราเรารักตัวละครตัวนี้มากๆเลย
ครับผมอย่าลืมติดตามแล้วกันนะฮะว่าจะจิ้นกันขนาดไหนแทนจูนแล้วก็เต้ยรักขนาดนี้ทุกคนจะรักไปด้วยหรือเปล่าคราวนี้อีกหนึ่งคู่ที่จะพลาดไม่ได้เลยผมเชื่อว่าดูไปแล้วทุกคนนะยิ้มแล้วก็ร้องไห้ไปพร้อมกันแน่นอนอีกหนึ่งคู่แล้วกันเป็นพี่ปีเตอร์พี่ป๊อกนะถามพี่ป๊อกก่อนแล้วกันเพราะพี่ป๊อกเนี่ยก็แสดงภาพยนตร์มาหลายเรื่องเหมือนกันแล้วก็ให้ความสำคัญกับการแสดงมากเรื่องนี้แตกต่างจากการแสดงเรื่องอื่นๆยังไงครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยปูมหลังของตัวละครมันมีค่อนข้างลึก
ครับ
และมันมีระดับของความเศร้าของตัวเองนะคะกับการยึดติดต่างๆแต่ว่ามันจะเป็นหนังที่ทำให้เรารู้สึกว่าพออ่านโดยรวมแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราดีใจที่ยังมีสิ่งที่เรามีอยู่ปัจจุบันแล้วก็ดูแล้วก็อยากกลับไปกอดคนที่บ้าน
เมื่อกี้ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อใช่ไหม
เออเออยังไงฮะแล้วทำไมอ่ะจริงๆมันเป็นยังไง
จริงๆครับคือเวลาพี่ปีเตอร์เดินเข้ามาเนี่ยผู้หญิงทั้งกองจะต้องกรี๊ดพี่ปีเตอร์ก่อนแบบนะฮะ
โอ้โห จริงไหมครับพี่เตอร์
ไม่จริงเขาแหละ
เห็นไหมเราเป็นแซวเขาเข้าตัวเองตลอดอ่ะถามพี่เตอร์ทำไมถึงตัดสินใจรับเล่นเรื่องนี้
ก็ก็ตอนอ่านบทนะครับผมอ่านเหมือนกันบทบทน่ารักแล้วก็ซาบซึ้งแล้วก็
ครับ
เป็นเป็น character ที่ผมไม่ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้ด้วยนะครับก็เลยเป็นพี่อุ๋ยด้วยแล้วก็อยากจะไปลองทำดูว่ามันแปลกจากที่เราเคยเล่นด้วยครับ
อืมก็ถือว่าเชื่อในฝีมือการกำกับของพี่อุ๋ย
ครับ
ด้วยนะครับเพราะเชื่อว่าพี่อุ๋ยเนี่ยเขาเรียกลงพื้นที่ไปกับนักแสดงได้ข่าวว่าพี่อุ๋ยเนี่ยระดับว่าร้องไห้ไปตอนบิวนักแสดงเลยเหรอครับพี่อุ๋ย
ไม่ไม่ใช่ตอนบิวฮะคือตอนที่เรานั่งดูเขาแสดงอยู่จริงๆฮะเรานั่งดูหน้ามอนิเตอร์แล้วก็แล้วก็ต้องเงยหน้าไปดู
เออ
หลบจากมอนิเตอร์ไปดูว่าก็
ครับ
ทุกคนเขาเล่นกันยังไงปรากฏว่าป๊อกเข้าฉากทีไรก็ผมก็เสร็จทุกที
เสร็จทุกทีคือน้ำตาแตกทุกที
เสร็จ ใช่เพราะว่ามันมันมันเหมือนกับว่าอันนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์ของผู้ชมนะผมก็เป็นผู้ชมคนหนึ่งซึ่งก็มีประสบการณ์ผมเป็นคนที่มีลูกสาวเพราะฉะนั้นเวลาที่แม่ลูกเขาไม่เข้าใจกัน
ครับ
เขาเถียงกันหรือวันที่เขาเข้าใจกันแล้วเขาเขาดีกันคุยกันผมก็รู้สึกอินไปกับเขาด้วยซาบซึ้งไปกับเขาด้วยแล้วมันก็มันก็ทัชเข้าไปในความรู้สึกของผมมันก็น้ำตามันก็ไหลออกมาเองโดยที่มันไม่รู้ตัวไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โห
อ่ะ
อยากเห็นฉากนั้นมากมันเป็นฉากยังไงเหรอครับพี่ป๊อกครับ ให้กับผู้กำกับและนักแสดงจาก Timeline เอาละครับตอนนี้นะฮะลำดับต่อไปนะเป็นโอกาสดีๆที่เราจะมาสร้างความรักแต่เมื่อกี้พี่อุ๋ยก็อยากจะมอบความรักนะให้กับชาวไทยทุกคนฉะนั้นเรามาปลูกต้นกล้าแห่งความรักพร้อมๆกันดีกว่านี่ มีอุปกรณ์ความหวาน เรียกว่าตอนนี้โลกเรามันร้อนเกินไป เพราะว่ามีหนุ่มฮอตอย่างเจมส์จิมามันเลยร้อนขึ้นทุกวี่ทุกวัน ฉะนั้นตอนนี้เราก็จะมาปลูกต้นไม้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นลำดับลำดับไปดีกว่านะครับให้เป็นแบบนักแสดงสองท่านนะอย่างอย่างพี่ป๊อกกับพี่ปีเตอร์นะฮะวางต้นไม้ลงบนดินนะฮะเริ่มพรวนดินกันกว่านี่เชิญพี่ป๊อกกับพี่ปีเตอร์ก่อนเลยครับนี่ นี่นะครับ เอาต้นไม้ลงดินนะฮะแล้วก็พรวนสักเล็กน้อยนะครับผม นี่นี่ แต่ละคนช่วยกันได้นะครับ อ่านี่ อ่าเริ่มช็อตแรกนะครับพี่ป๊อกกับพี่เตอร์ก่อนนะฮะ เอาต้นไม้ลงดินนะฮะแล้วก็พรวนพวนสอยๆมาหน่อยฮะพอดีมันหนอนมันติดเสียมมานะฮะอ่า ได้ไหมฮะแล้วก็ น้องเต้ยกับน้องเจมก็ช่วยกันได้นะฮะช่วยกันตักตักดินใส่นะครับผม นี่ หลายๆคนสงสัยว่าต้นนี้เป็นต้น นะ นี่จูนครับบอกความรักความฝันความทรงจำเป็นสิ่งสวยงามค่ะนี่คือข้อความจากเต้ยของเจมส์อะไรอะไรฮะ อ๋อเป็นความลับนะก็เดี๋ยวไปแอบดูกันเองแล้วกันนะครับผมแน่นอนว่าตอนนี้นะครับผมก็มีต้นไม้แล้วแต่ต้นไม้จะไม่โตถ้าขาดน้ำหรือว่าน้ำ โอเคนะครับผม ขอบคุณผู้บริหารทุกคนนะครับ แล้วก็ นักแสดงและผู้กำกับจาก Timeline โอเคครับตอนนี้ฮะ ผู้บริหารนะครับ ขอบคุณผู้บริหารทุกคนที่สนับสนุนนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่ปิ๊กด้วยนะครับ และแน่นอนฮะตอนนี้นักแสดงนะอย่าเพิ่งลงครับเขาบอกว่าเรียนเชิญขอให้ ค้างเติ่งอยู่บนเวทีก่อน อ๋อโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะฮะถ่ายภาพนักแสดงไปก่อนได้นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะเชิญนักแสดงนะครับไปถ่ายที่ backdrop นะฮะแล้วก็ไปสัมภาษณ์กันตรงนู้นก่อนขึ้นชมภาพยนตร์พร้อมๆกันนะครับผม เอาละครับตอนนี้นะฮะโอ้โห ถือว่าแน่นอนว่าน่าจะเป็นภาพยนตร์สุดฮอตแห่งปีแน่นอนนะครับ เอาละครับ ครับผมโอเควันนี้ผมในฐานะนะตัวแทนของสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับแล้วก็ซีเนมาเซียขอขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจนะครับในรอบปฐมทัศน์นะครับให้กับภาพยนตร์ Timeline จดหมาย-ความทรงจำในวันนี้ก็ถือว่าความสุขกำลังจะผลิบานความรักกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะต้อนรับวันวาเลนไทน์เริ่มที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับเข้าให้ทุกคนได้ชมกันทุกโรงภาพยนตร์อย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้เราก็จะได้ชม